อย่าลืมนะฮะ belt ต้องคาดทุกครั้งนะครับเวลาที่ขึ้นรถจะขับรถนะฮะ อันตรายถึงชีวิตครับ ตรงนี้นะครับ ลานทดสอบรถของพี่หมอ DoctorCar เองครับเห็นไหมฮะ รถจอดเต็มไปหมดเลยครับนี่แหละฮะคือลานทดสอบรถครับเวลาวิ่งมีเสียงดังแล้วก็ลานจอดรถ นะครับของบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ นี่นะฮะนั่นคือคลัตช์นะครับคนที่ขับรถเกียร์ธรรมดาย่อมรู้อยู่แล้วตรงกลางก็คือเบรกขวาสุดก็คือคันเร่งนะครับมาเริ่มกันเลยครับเหยียบคลัตช์นะฮะ เท้าซ้าย นะครับเนี่ยนะฮะเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ลงไปนะฮะ ปื๊ดเหยียบเข้าไปนะครับเข้าเกียร์หนึ่งนะครับเข้าเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะฮะ ห้ามเข้าเกียร์สองเป็นอันขาดเกียร์สามเป็นอันขาดนะครับให้เข้าเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับรถคันนี้ ก็ เป็นรถญี่ปุ่นนะครับเข้าเกียร์ก็เหมือนกับทั่วไปนะฮะเหยียบคลัตช์ไว้นะครับค่อยๆปล่อยคลัตช์เลยครับนะฮะ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ถ้าเกิดว่า รถใครที่วิ่งไปกิโลเยอะๆเป็น สองสาม แสนกิโลอาจจะต้องช่วยเลี้ยงคันเร่งหน่อยแต่คันนี้ที่ขับมาเนี่ย ดูแล้วน่าจะ ผ้าคลัตช์น่าจะสมบูรณ์นะฮะจะปล่อยคลัตช์แล้วนะครับพี่หมอไม่ได้เหยียบนะฮะ ตอนนี้เอาเท้าขึ้นมาอ่ะมือนี้จับพวงมาลัยมือขวาถนัดปล่อยคลัตช์แล้วนะครับเนี่ยปล่อยที่เท้าค่อยๆปล่อยมานิดนึง ปื๊ด รถไหลได้ไหมฮะเห็นไหมฮะรถไหลแล้วครับ รถไหลแล้วอ่ะ ปล่อยสุดเลยนะฮะตืดๆนี่ยกมาสองเท้าแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะสองเท้า ปล่อยไหลไปเรื่อยๆฮะเห็นไหมฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะไม่กระตุกกระตุกกระตุก นะฮะอันนี้คือ เรื่องของการตรวจเช็คเวลาที่รถนะครับรถปล่อยไหลไปนั้นไม่มีการกระชากหรือกระตุกนะครับอันนี้ก็คือผ้าคลัตช์ยังสมบูรณ์ แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นผ้าคลัตช์ที่ หมดนะครับหรือบางนะฮะตรงนี้ปล่อยคลัตช์ก็จะปล่อยสูงขึ้นมาเกือบสุดนะฮะรถถึงจะออกนั่นคืออาการของผ้าคลัตช์นั้นแทบจะไม่เหลือแล้วครับเหลืออาจจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แค่เข้าเกียร์ได้ป่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูครับ ว่าถ้าเกิดว่าอาการที่ผ้าคลัตช์หมดนั้นเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าใช้เทคนิคแบบพี่หมอนะฮะทดสอบสำหรับรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นครับเอาละเดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูในเรื่องของตัวผ้าคลัตช์หมดนะฮะจะมีอาการแบบไหน นะฮะปล่อยคลัตช์ นะครับตรงนี้ปล่อยคลัตช์สองเท้าเลยนะฮะ นะครับแต่พวงมาลัยต้องจับตลอดนะครับอย่าปล่อยพวงมาลัยเป็นอันขาด เอาละครับเดี๋ยวจะเข้าเกียร์แล้วนะครับเหยียบคลัตช์ปุ๊บเข้าเกียร์หนึ่งเหมือนเดิมครับ นะฮะปล่อยคลัตช์แล้วครับ นี่ฮะไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะไม่ได้เหยียบคันเร่งไปแล้วครับ นะครับ ไหลแล้วฮะเห็นไหมฮะ ก็คือรอบก็ปกตินะฮะไม่มีนั่น เอาละถ้าผ้าคลัตช์หมดนะครับ ดับเห็นไหมฮะ มันกระตุกแบบนี้ครับนั่นคืออาการของผ้าคลัตช์หมด แต่คันนี้ผ้าคลัตช์สมบูรณ์ครับ นี่แหละครับคือ การทดสอบของ การตรวจเช็คผ้าคลัตช์ที่เป็นรถเกียร์ธรรมดาว่าผ้าคลัตช์หมดผ้าคลัตช์บางหรือผ้าคลัตช์เหลือหนาหรือว่าผ้าคลัตช์ยังสมบูรณ์อยู่ นะครับอันนี้เอาไปใช้ได้เลยครับนะฮะขอสรุปให้อีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าปล่อย คันเร่งปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์เรียบร้อย นะฮะไม่ได้เหยียบเลยเลยแล้วปล่อยไหลไป จนเครื่องยนต์นั้นไม่กระตุก ไม่กระชาก ไม่สะดุด อันนั้นก็คือ เป็นเรื่องของผ้าคลัตช์ยังสมบูรณ์อยู่แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยคลัตช์ไปเครื่องยนต์ปล่อยไหลทุกอย่างยกเท้าออกหมด แล้ว พอไปสักระยะหนึ่งแล้วเครื่องยนต์กระตุกตึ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 ก อันนั้นคือผ้าคลัตช์หมดครับ นี่แหละครับสรุปให้แล้วครับเอาไปใช้ได้เลยครับ รับรองว่าท่านไม่ถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างไม่มีจรรยาบรรณไม่ได้กินเราแน่นอนครับ นี่คือรายการ doctorcar ครับ